ไม่รบกวนอะไรเพราะหลวงพ่อก็ไม่ค่อยสบาย
ใช่
เกี่ยว
โธ่ ดาวเหยียดผมนิดเดียว
แกรู้หลวงพ่อไม่สบายนะก็ยังดีนะยังรู้ว่าไม่สบายนะ
ยังรู้ยังรู้
คือว่า รูปหลวงพ่อที่เป็นผงเนี่ยลูกเอาไปเลี่ยมทองแล้วเจ้าค่ะ แต่ว่าลืมให้ช่างเขาเปิดด้านหลังเพราะทราบว่าหลวงพ่ออยู่ด้านหลัง ไม่ทราบว่าหลวงพ่อจะสะดวกหรือเปล่าลูกเดือดร้อนอะไรไม่ทราบว่าเราจะออกมาช่วยทันหรือเปล่า เอาเลยสิ เอาเลยสิโอ้โห ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อมีฤทธิ์
นะ
พอดีมีฤทธิ์มีออกได้ออกได้ทัน
ออก
ไม่เป็นไร
นี่ไม่รู้ใครเขาแนะนำกันมาบอกว่าถ้าพระเลี่ยมปิดหน้าปิดหลังแล้วก็
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้ช่วยอะไรไม่ทัน รถจะมาชนเนี่ยมันเอาอะไรไม่ทันความจริงไม่เกี่ยวอะไรหลวงพ่อเหรอ
ไม่เกี่ยวเลยเกี่ยวกับบารมี
อ๋อ พี่โตพี่ตา
ถ้าพระออกมาท่านจะช่วยยังไงองค์เล็กนิดเดียวแบกให้ไหว
นั่นสิ
อาศัยบารมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
อ๋อ
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระอริยะทั้งหมดตั้งแต่พระโสดาบันถึงอรหันต์ทั้งหมดพรหมเทวดาทั้งหมดท่านช่วยกัน
อ๋อ
ต้องนึกถึงท่านทั้งหมดนะ